ここは一体どこなんだ？
นี่เราอยู่ที่ไหนกันนะ อืม ไหน วิธีการใช้สระน้ำแห่งนี้เหรอ อ๋อ เกมแนวจับผิด อย่ามองข้ามความผิดปกติ ถ้าเห็นอะไรที่มันไม่ปกติ ให้หันหลังโดยไว ถ้าไม่เจออะไรไม่ต้องหันหลัง เลขเก้าถึงจะหนีออกไปได้ มันกระตุกจังวะ นั่นไงเปิดให้ด้วย อ่า นั่นไงคะ
どこか見覚えがあるプールだな。
นี่มันก็ดูคับคายคับคานะเนี่ย ยังไงคะ อ่า มีเป็ด แก้วน้ำสองใบ อ๋อ มีคนกำลังถ่ายรูปกันอยู่ สวยๆ อ่า หน้าตาหื่นกระหาย เอาหมา เล่นกับหมาได้ คุณไม้สวัสดีครับ
かわいいな。
น่ารักจุงเบย ยังไงอะ ประตูไปได้เหรอ ไม่ได้ อยู่แค่ในสระน้ำเหรอ อุ้ย นี่ตัวเราเหรอ อุ้ย ตุงมาก ตุงมาก กล้ามแน่นมาก สุดยอด อ่ะ ไม่ผิดก็ไปต่อ แค่นั้นแหละ ไม่ผิดก็ไปต่อ ใช่ เราแม่งหล่อค่ะ เฮ้ย วิธีการเล่นก็ไม่ยาก แล้วไงต่อครับผม เฮ้ย เลขหนึ่งแล้ว เลขหนึ่ง ไง ไง จอก แป๊บเดียว อ่า อันนี้เหมือนจะถูก มีเป็ด มีแก้วสองใบ อ่า มีผู้หญิง ถ่ายรูปกันอยู่ มีหมาหนึ่งตัว มีลูกบอล อันนี้ก็ดูไม่ผิด ใช่ไหม ฝาท่อ ไหนดูตัวเราสิ อันนะ หล่อหล่อ หล่อเรียกพ่อเรียกแม่ กางเกงเหลือง เฮ้ย หมา หมามีรอยเขียน อันนี้คือน่าจะผิดละค่ะ หมามีรอยเขียน
かわいいな。
หมามีรอยเขียน ผิดผิดผิดกลับกลับ โอเค เลขสอง มาดิ มาดิ มาดิวะ ไงต่อครับผม หมาหนึ่ง อ่าฮะ สระว่ายน้ำ อืม อืม ก็ดู ก็ดูไม่ผิดปกติ ใช่ไหม หมา ไหนดูซิ หมาผิดเปล่า
かわいいな。
Interactive ได้แค่กับหมาเหรอ ฝาท่อลูกบอล มันก็ดูไม่ผิด เดี๋ยวดูตัวเองก่อนนะคะ ปึ๊บ เฮ้ย what the fuck โอ้โห เอ้ย รสนิยมดีเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ย taste ดีอยู่ นายก็ taste ดีนะเพื่อน taste ดีนะเพื่อน taste ดีจัดเลย เออ ยังไงคะ เจอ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 เออใส่ bunny boy bunny boy bunny boy เชิบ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  ไปละ จะรั่ว สามเออ แสดงว่ามีลำโพงคือปกติใช่ไหม อ่า โอเค มีลำโพงไหนดูตัวเราก่อนเลย What the fuck ทีโพสมาเลย สวัสดี ฉันคือ onomil เธอชื่ออะไรหรอ ฮะ เธอสบายดีไหม เราลองไปทีโพสใส่มันไหม มันจะตกใจไหม เออ ไททานิกมาเลย ตกใจไหมฮะ ตกใจไหมอะ เฮ้ย อีเจนี่ก็ไม่บิดว่ะ เฮ้ย นี่ไม่ขยับกันเลยอะทำไมอะ เอานี่เจอสิ่งผิดปกติเยอะเลยนะคะเนี่ย เออ นอกจากเราทีโพสแล้ว คนยังไม่ขยับด้วย เฮ้ย ลูกบอล ลูกบอลสีผิด ลูกบอลมันกลายเป็นเหลือง เหลืองน้ำเงิน มันต้องเป็นแดงขาวนะ
かわいいな。
ขอเลขแปดมาให้ชื่นใจหน่อย เลขแปด เลขนำโชคของเรา เออ นี่มันเก่งเกินไปแล้วนะคะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว what the fuck อ้าว แล้วตัวเราอะทำไมตัวเราไปอยู่นู่นล่ะนี่เราเล่นใครอยู่อะ เอ้า สวัสดีฉันก็มาดแมน handsome ฉัน onomil เองเธอชื่ออะไรเหรอ ฉันมาดแมน handsome มากๆเลยนะดูท่าเดินฉันสิ เป็นไง เออ ไอตรงนั้นมันไปยืนบิดกันอยู่เห็นไหม คู่นี้มันเหมาะกับตัวฉันเองอีกนะเนี่ย โอ้โหยโอ้โห ใช่เลย ใช่เลย เดี๋ยวเรามาพากกันไหมฮะ เรามาพากไหม เออทำท่าอย่างนั้นแหละ ไอ้น้อง ท่านี้แหละ เซ็กซี่ขยี้ใจพี่มากเลยน้อง อย่างนั้นแหละ บิดไปบิดมาอย่างนั้นไม่ต้องเขิน เราคนกันเองนะหนู อืมทำท่าให้มันเซ็กซี่หน่อย โพสโพสเอ้ย มีกล้ามซิกแพคเราต้องโชว์หน่อยสิไอ้หนูอย่าไปอย่าไปกลัวใคร เรามีดีให้โชว์นะ ดูโรคจิตมากเลยค่ะ อ่ะ เรามามาพากเป็นตัวเองด้วย เอ้ย มันจะดีหรอ แบบว่าไม่ผมผมผมไม่มั่นใจเลยอะค่ะ ผมไม่เคยเป็นนางแบบอะไรอย่างงี้มาก่อนเลยอะ พี่พี่ครับ พี่สอนผมเบาๆหน่อยสิครับ แปลกๆละอันอันนี้แปลกละ อันนี้แปลกละ เป็นยังไง อ้าว กลับมาเลขศูนย์ เวนเนี่ย อืม ทุกคนว่าปกไหมคะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผู้หญิง ผู้หญิงดูขาใหญ่ขึ้นปะ ทุกคน ผู้หญิงดูอึมขึ้นไหมคะ ดูดีๆ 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 ดู ดูดีๆ ดูดีๆ ใหญ่ขึ้นไหมคะ เฮ้ย ดู ดูขาใหญ่ๆ เออ นมใหญ่ๆ แปลกๆ นะคะเนี่ย แปลกๆ ดูดีๆ คุณฟัก คุณฟักดูเร็ว พี่จะว่าน้องเขาอ้วนไหม เอ้ย ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้บูจี้ แต่เราบอกว่าต้องจับผิดไงคะ อย่าทักผู้หญิงว่าขาใหญ่ ขอโทษ <laughs> ไม่ปกแหละ น้องเขาบวมค่ะ น้องเขาบวมแคลเซียม ถูกไหม เออ ไหนดูสองคนนี้ก่อน เออ มันต้องแบบแบนๆ เพียวๆ อย่างนี้สิคะ เออ แบนๆ เพียวๆ นะคะ ลายกำแพง เอาจริงเหรอคะ โอ้ จริงด้วย ว้าว เฮ้ย เอาเรื่อง นักจับผิดในตำยานมาแล้วครับผม โอ้ ไม่ได้สังเกตลายกำแพงเลย โอ้ จริงด้วย มันต้องเป็นลายแนวนอน เมื่อกี้ลายแนวตั้ง ยอด เก่งมากเลยค่ะ ลำโพงย้ายที่ครับ ลำโพงมัน <laughs> ลำโพงมันตามเราด้วย What the fuck เออ ลำโพงตามดิฉันซะด้วย เออ ยังไง ลำโพงตามเฉย ใช่ มาเลขแปด ลำโพงที่เดิม โอเค เฮ้ย กางเกงเขียว ฉันน่ะ ใส่กางเกงอะไรก็หล่อเท่ไปหมดนะ ฉันก็รู้ว่าฉันน่ะมันหล่อเท่ ไป เลขเก้า เออ โอเค ยากละเละว้าย เมื่อกี้อะไรอะ ยากละเละว้าย เห็นในกระจกไหมคะ เห็นในกระจกไหมคะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย What the fuck เห็นในกระจกไหมคะ กระจก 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 ดูกระจก ดูกระจก โอ้โห ดูในกระจก ดูในกระจก ไปแล้ว ใครอยู่ก็อยู่ ใครอยู่ก็อยู่ ผ่านยัง เฮ้ย เย้ ผ่านแล้วใช่ปะ ไปเลย สู่ความเวิ้งว้าง ending หนึ่ง มันมีหลาย ending เหรอวะ ending สองมันต้องเป็นยังไงวะ มันมีสอง ending มั้ง เฮ้ย ทำไมหมาไม่ตามเราอะ เล่นกับหมาไม่ได้นะคะ ไม่ปกละเล่นกับหมาไม่ได้ ตัวตัวเรามันล่ำขึ้นป่าวะ พวกนายว่าตัวเรามันล่ำขึ้นไหม เฮ้ยหวัดดีฉันคือเดอะฮักว่ะ ฉันไปฟิตกล้ามมา เราว่าตัวเรามันล่ำขึ้นนะเนี่ย <laughs> เออ โอ้ย อย่างแน่น อย่างแน่น คอ หัวเล็กนิดเดียว หน้าคิตตี้ตัวเดอะฮักนะคะผม โดนบัฟเฉย เออ พี่ลึกแล้ว ปั๊บ เออ มันต้องแบบอย่างนี้ ไม่ใช่แบบตัวแบบเดอะฮัก ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ เอิ่ม ทุกคนว่ามันตุงกว่าเดิมไหมคะ ทุกคนดูสิ คือไม่ได้จะลามกนะ แต่มิวรู้สึกว่ามัน อืม มัน มัน มันแปลกๆไหมคะ มันแปลกๆไหม คือไม่ได้จะลามกนะคะ แต่แบบ ทุกคนว่ามันตุงกว่า <laughs> โอ๊ย จะรั่ว เมื่อกี้ตัวล่ำบึก รอบนี้เป้าแปลกๆ อ๋อ มันใหญ่อยู่แล้วเหรอคะ มันใช่เหรอคะ อ๋อ เราใหญ่เราก็ต้องยอมรับว่ามันอย่างนั้นเหรอคะ ปกติตรงไหน เออ แปลกๆ หรือ หรือพวกคุณหมายถึงแบบเอ้ยใหญ่เป็นปกติ
かわいいな。
เงี้ยเหรอ ไม่ใช่ดิว่ามัน มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ปกดิวะดูดิ ดูมันยื่นเนี่ย <laughs> มัน โอ้โห อืม จะ จะทิ่มหน้าอยู่แล้วคะเนี่ย มันปกติกี่โมง ไม่ใช่แล้ว โอ้โห จะ จะยาวจะทิ่มหน้าอยู่แล้วคะเนี่ย ไม่ ไม่ได้บอกว่าเล็ก คุณดู คุณดูดีๆ เห็นไหม เออ มันไม่ ไม่ปกแล้ว ไม่ปกแล้ว โอ้โห อะไรจะยื่น อะไรจะยื่นโดนทิ่มหน้าขนาดนี้ ก้มยังไงอะ อ่ะ พอใจยัง พอใจยัง เนื้องอก โอ้ย ไม่ปกไปเหอะ เออ หาหมอเหอะ ตุงตลอดเวลาขนาดนี้ เออ เจอละ มา เว้ย นี่คืออะไรเหรอคะ เราเข้าไปใกล้เราจะตายไหมคะ เฮ้ย เฮ้ย กด E ได้ กด E ได้ เฮ้ย what เออ ตีไปสักหนึ่งป้าบ <laughs> เออ อีกสักป้าบ เออ ก้นแน่นๆ ก้นแน่นๆ อืม อย่างนี้แหละใช่เลย สเต็กเลย อืม เจ็บไหม เจ็บไหม สนุกเลย อืม อีกจากดอก เออ โห แต่หายากจัด What the fuck เอิ่ม มันจะทำอะไรฉันไหมเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมากลายเป็นแมวเหรอ แมวหุ่นยนต์ด้วย ตายไหมเนี่ย เฮ้ย อันน่ะ ฮะน่ะ ว่าไงลูก รูปได้ด้วย
かわいいな。
เอ้ย น่ารักจริง หุ่นยนต์แมว รูปได้ น่ารัก ขาดอีกตั้งสิบเอ็ดอัน ไว้ สวัสดีนายเป็นใครวะ มาเกาะหลังฉันอย่างนี้ได้อย่างไร ไปแล้วใครอยู่ก็อยู่ ใครอยู่ก็อยู่ เมื่อกี้แม่งตกใจจัด ฮะ หรอคะ อ๋อ นี่คือเฉลยเหรอคะ ไม่ต้องมานั่งหาเองเหรอ ไว้ ตัวเราอ้วนขนาดนี้เลยเหรอคะ อ่า กลายเป็นลุงลงพุงไปแล้วนะ อย่างเท่ อย่าง what the heck <laughs> งงมาก
イメチェンした？
อุ๊ย <laughs> เฮ้ย ลุง ลุงเปี้ยนไป ลุงเปี้ยนไป กลายเป็นหน้ากอริลลาแล้วนะคะ โอเค เจอละ อ๋อ เออ ต้นไม้ใช่ไหมคะ เออ ต้นไม้มันสับกันนี่หว่า ไอ้ต้น ต้นสองอันนั้นมันต้องอยู่ตรงนี้ เออ โอ้ย สุดยอด อีกหก What the fuck ไม่เข้ามาสิจ๊ะ come on come on มาหาสิจ๊ะ เธอนั่นแหละ เธอนั่นแหละสุดหล่อ มาหาลุงตรงนี้สิจ๊ะ เอ้ย เอาเฮ้ย มาสิจ๊ะ มา ไม่ไปอะ ใครไปก็ไปเลย คุยเหรอ ต้องคุยเหรอ เอาจริงเหรอ ต้องคุยเหรอ อันนี้เรื่องจริงมะเนี่ย คุยได้เหรอ เชิญ เชิญ เชิญชวนผมจริงเหรอครับ เชิญชวนผมจริงเหรอ ไหน
This is pool!
<laughs> This is
あ なたが蹴落としたのは
who
金の太 っちょですか？それとも
What the fuck คุณลุงที่นายทำตกลงไปในเบื้องสระอันนี้คือลุงเงินหรือลุงทอง
銀の太っちょですか？
เอิ่ม อืม
普通の太っちょです。
ลุงอ้วนธรรมดา
あなたは正直者ですね。
เธอเป็นคนที่ซื่อตรงมาก
太っちょを全部あげましょう。
งั้นฉันจะให้ลุงอ้วนทั้งหมดกับเธอ <laughs> เชี่ยอะไร ไม่อยากได้ What the เธอเป็นคนที่ซื่อสัตย์มาก ฉันจะให้ลุงอ้วนทั้งหมดกับเธอ ทั้งทองเงินและลุงอ้วนปกติ เกมกาวจัดจัดหัวจะปวด เออ มีใครอยากจะได้ลุงคนไหนไหมคะ เดี๋ยวมิวแบ่งให้หนึ่งคน เอาไหม เอาซะหน่อยไหม เดี๋ยวแบ่งให้ เออ เหมาเหมาใช่ไหมเออ เอาเลย What the fuck ทำไมคะ What the fuck มีอะ <laughs> What the รูปสะท้อนนะคะ เป็นรูปลุง โอ้โห เต็มเลยครับผม My God อ๋อ เป็ดกับแก้วของยายที่ โอเค เก็ตแล้ว เฮ้ย ท่อ ท่อผิด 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 ทำไมเมื่อกี้กดไม่โดนวะ หรือว่าเราวิ่งไวไป What the fuck อันนี้เราเล่นด้วยได้ไหมคะ ถามคำเดียวละละ เราเล่นด้วยได้ไหมคะ เฮ้ย เล่นได้เหรอ อ๋อ หมาน้อย หมาน้อยรูปรูปนะ
かわいいな。
น่ารักกี่โมง น่ารักกี่โมง
どこに異変があるんだ。
ไปะเราไปสู่ ending ที่ ว้าย ว้าย ไปแล้วใครอยู่ก็อยู่ ทุกคนก็ดูตูดกันอย่างเมามันเลยตอนนี้ เอายัง ห้าทีเออเป็นไงคะ อุ๊ย เชียเชียเชียเฮ้ยอะไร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  อะไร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 กูต้องโจ๊กเหรอ โจ๊กเหรอ อะไรห่วงหรือไงเรามีตูดให้ตีก็แบ่งๆกันบ้างดิวะห่วงเหรอวะอะไรอะไรเฮ้ยแค่นี้ก็ห่วงแค่นี้ก็ห่วงห่วงแหละดูออกห่วงแหละห่วงแหละเฮ้ยมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วมันวิ่ง <laughs> มันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วยังไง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 เฮ้ยอย่าอย่ามาเล่นกับนักจูผี onomil นะเว้ยสามสิบวิอะไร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  ว้าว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  ว้าวว้าวว้าวมันกลายเป็นตัวคานได้ด้วยเหรอสิบสิบวิสิบวิสิบวิสิบสี่วิ โอ้ยโอ้ยกูจะบ้าสิบเก้าแปด เจ็ด หก ห้า สี่สามสอง หนึ่ง กูไปแล้วใครอยู่ก็อยู่ โอ้ย น่ากลัวเกิน
一体どこが変なんだ。
โอ้
一体どこが変なんだ。
อันนี้เหมือนจะไม่เจอนะคะ ไม่เจอหรือเปล่า
一体どこが変なんだ。
โอเคเหมือนจะไม่เจอจริงๆนะ ถุงไม่ทะเลาะ <laughs> เย้ ending สองยัง ending สองอ่ะ เย้ ending หนึ่งสองครบแล้ว
なんだ、
นี่มันฝันอะไรกันนะ
夢か。
นี่ไง ending ending ending
これ、俺のデビュー作。
นี่มันนิยาย เปิดตัวของฉันนี่
寝るか。
นอนต่อดีกว่า Achievement อีกอันต้องโกหกเทพธิดาเหรอคะ โอ้โห พอละมั้ง ครบละมั้ง นี่ไง Anomaly ศูนย์ ป่ะ มิวพอใจละ เสร็จก่อนห้าโมงเย็นด้วย เย้ ทุกคน ขอบคุณที่อยู่ช่วยกันเลยนะ สนุกมากเลยครับ ขอบคุณคุณเดวิโต้ด้วยนะคะ ถ้าไม่บอกว่ามีใบ้นี่ก็น่าจะนั่งหาตาแหกเหมือนเดิมอะ ตีได้ไหมคอแตกไม่ได้ค่ะ ไม่อนุญาต นิยายเปิดตัวที่สระว่ายน้ำแปลกๆ ใช่ คุณคุณแม่คุณคุณไหมคะ ขอบคุณทุกคนนะครับ วันนี้มิวเล่นจบละ ending หนึ่งสองครบ เย้
onomil เดินทางข้ามเวลาเพื่อมากาว เอเฮ